แนวข้อสอบผู้บริหารสถานศึกษาชุดที่ สิบ นะครับ ข้อ เก้าสิบเอ็ด การลาของข้าราชการพลเรือนมีทั้งหมดกี่ประเภท กอไก่ เก้า ประเภท ขอไข่ สิบ ประเภท คอควาย สิบเอ็ด ประเภท งองู สิบสาม ประเภท เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ การลาของข้าราชการพลเรือนมีทั้งหมด สิบเอ็ด ประเภทนะครับ ข้อ เก้าสิบสอง การนับวันลาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้นับตามข้อใด กอไก่ ปีปฏิทิน ขอไข่ ปีการศึกษา คอควาย ปีงบประมาณ งองู ครึ่งปี เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ การนับวันลาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้นับตามปีงบประมาณนะครับ ข้อ เก้าสิบสาม หากครูได้รับอนุญาตให้ลาไปประกอบพิธีฮัจญ์จะต้องเดินทางไปภายในกี่วัน กอไก่ ห้า วันนับแต่วันเริ่มลา ขอไข่ เจ็ด วันนับแต่วันเริ่มลา คอควาย สิบ วันนับแต่วันเริ่มลา งองู สิบห้า วันนับแต่วันเริ่มลา เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ หากครูได้รับอนุญาตให้ลาไปประกอบพิธีฮัจญ์จะต้องเดินทางภายใน สิบ วันนับแต่วันเริ่มลานะครับ ข้อ เก้าสิบสี่ การลาประเภทใดที่นับเฉพาะวันทำการ กอไก่ การลาคลอดบุตร ขอไข่ การลาอุปสมบท หรือการลาไปประกอบพิธีฮัจญ์ คอควาย การลาติดตามคู่สมรส งองู การลาป่วย เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ การลาที่นับเฉพาะวันทำการก็คือการลาป่วยนะครับ ข้อ เก้าสิบห้า การพานักเรียนนักศึกษาไปนอกสถานศึกษามีกี่ประเภท กอไก่ สาม ประเภท ขอไข่ สี่ ประเภท คอควาย ห้า ประเภท งองู หก ประเภท เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ การพานักเรียนนักศึกษาไปนอกสถานศึกษามี สาม ประเภทนะครับ ข้อ เก้าสิบหก ข้อใดไม่ใช่ประเภทของการพานักเรียนนักศึกษาไปนอกสถานศึกษา กอไก่ การพาไปนอกสถานศึกษาไม่พักแรม ขอไข่ การพาไปนอกสถานศึกษาพักแรม คอควาย การพาไปนอกราชอาณาจักร งองู การพาไปเข้าค่ายพักแรม เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ ข้อที่ไม่ใช่ประเภทของการพานักเรียนนักศึกษาไปนอกสถานศึกษาคือการพาไปเข้าค่ายพักแรมนะครับ ข้อ เก้าสิบเจ็ด ระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการลงโทษนักเรียนนักศึกษา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โทษมีกี่สถาน กไก่ สี่สถาน ขอไข่ ห้าสถาน คอควาย หกสถาน งองู เจ็ดสถาน เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ ระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการลงโทษนักเรียนนักศึกษา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีสี่สถานนะครับ ข้อ เก้าสิบแปด โทษนักเรียนนักศึกษาตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการลงโทษนักเรียนนักศึกษา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โทษข้อใดที่โรงเรียนต้องบันทึกข้อมูลไว้อย่างชัดเจนและเป็นระบบตามระเบียบกำหนด กไก่ว่ากล่าวตักเตือน ขอไข่ทำทันบน คอควายทำกิจกรรมเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม งองูตัดคะแนนความประพฤติ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ โทษนักเรียนนักศึกษาตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการลงโทษนักเรียนนักศึกษา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โทษที่โรงเรียนต้องบันทึกข้อมูลไว้อย่างชัดเจนและเป็นระบบตามระเบียบที่กำหนดก็คือตัดคะแนนความประพฤตินะครับ ข้อ เก้าสิบเก้า ข้อใดมีสถานะไม่เป็นนิติบุคคล กไก่จังหวัด ขอไข่อำเภอ คอควายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา งองูเฉพาะข้อขอไข่และคอควาย เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ สถานะที่ไม่เป็นนิติบุคคลก็คืออำเภอและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ข้อที่หนึ่งร้อย ความผิดลหุโทษ คือความผิดตามข้อใด กไก่จำคุกไม่เกินหนึ่งปี ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ขอไข่จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท คอควายจำคุกไม่เกินสามเดือน ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท งองูจำคุกไม่เกินสามปี ปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ ความผิดลหุโทษ คือความผิดที่จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วพบกับแนวข้อสอบผู้บริหารสถานศึกษาในชุดต่อต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ